เอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับผมในวันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ทุกคนเราจะมาพูดถึงกิจกรรมใหม่ที่กำลังจะเข้ามาถึงเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรมแจก monster ตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะครับและที่สำคัญก็คือเราสามารถอัพ skill ได้ด้วยนะครับผมอ่ะผมขอพูดก่อนนะครับผมในเรื่องของอ่า monster สี่ดาวตัวนี้ที่กำลังจะแจกนะครับผมคือหนึ่งเราไม่รู้ในเรื่องของ skill เลยว่า skill มันจะเป็นยังไงบ้างครับผมและที่ดีและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือมันจะเป็นการสุ่มระหว่างธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟครับไม่มีแสงมืดนะครับและ peak ก็คือสุ่มเน้นนะครับว่าสุ่มคุณไม่สามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะได้ธาตุไหนแต่ว่า ผมกำลังเดาอยู่ว่า skill monster มันจะประมาณไหนวะพอแบบพอรู้ skill monster เสร็จใช่ไหมผมก็จะทำการอัดคลิปอธิบาย skill ก่อนแล้วก็พูดถึงในเรื่องการใช้งานนะครับผม แล้วเราก็จะมาสุ่มพร้อมกันผมน่าจะเป็น stream นะครับในการสุ่มใน วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าน่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับผม ก็แอบเสียวๆเหมือนกันนะถ้าแบบได้ตัวที่แบบไม่ค่อยเก่งก็อืมแม่งเอ้ยทั้งแจกทั้งทีก็นะให้กูได้ดีดีๆบ้างเถอะคอมพิวอัตนะครับผมโอเคก็กิจกรรมนะครับมาวันที่ยี่สิบห้านะครับสิ้นสุดในวันที่แปดนะครับผม รายละเอียดกิจกรรมก็รายละเอียดกิจกรรมประจำวันก็คือในเรื่องของการเคลียร์บอสปัตตภีชาซารัตหรือโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมสิบห้าครั้งนะครับไคลอสสิบครั้งไอ้พวกโกเลมนั่นแหละสิบครั้งนะครับอารีนากิวอลก็สิบครั้งนะครับผมรอยแยกอ่าจู่โจมก็คือพวกสามหัวแล้วก็อ่า ขบวนการเรนเจอร์ห้าสีหรือรอยศูนย์ห้าสี่นั่นเองนะครับผมสิบครั้งนะครับวันเดียวเราน่าจะทำได้อยู่นะครับผม แต้มจะถูก reset นะครับทุกๆสี่ทุ่มนะครับผมประมาณนั้นนะครับส่วนในเรื่องของรายวันก็คือของรางวัลรายวันก็คือในเรื่องของมานา ห้าหมื่น สองอันนะครับผมแล้วก็พลังงานห้าสิบ สามอืมไม่ใช่สองอันสิมันเหมือนกับว่าบวกสองแต้มบวกสามแต้มนี้เหมือนกับว่าถ้าเรารับในเรื่องของรางวัลนี้เข้าไปมันก็จะได้บวกแต้มเพิ่มนะครับก็กิจกรรมพิชิตหนึ่งกิจกรรมเท่ากับ ห้าหมื่น พลังอ่า ห้าหมื่น ห้าหมื่น บาท ห้าหมื่น อ่าอ่ามานานะครับผม พิชิตที่สองก็คือห้าสิบพลังงานแล้วก็พิชิตที่สามก็คือในเรื่องของสกอร์และก็คริสตัลนะครับผมอันนี้ผมไม่มั่นใจน่าจะสุ่มนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของโบนัสในการ summon นะครับผมโอ้โห ผมว่าผมลองสกอร์เพื่อการนี้แน่ๆนะครับผมก็คือในเรื่องของการ summon หนึ่งถังก็คือถ้าได้สามดาวขึ้นไปก็คือหนึ่งแต้มแล้วก็ถ้าเราได้สี่ดาวขึ้นไปก็คือสิบแต้มนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของของขวัญนะครับรายวันแล้วก็อ่ารางวัลพิชิต summon นะครับผมสิบแต้มเท่ากับหนึ่งร้อยพลังงานนะครับสามสิบแต้มเท่ากับ สองแสน บาทนะครับบวกในเรื่องของหินโบราณยี่สิบเหรียญนะครับผมห้าสิบแต้มเท่ากับหิน summon ห้าสิบชิ้นหรือหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็เจ็ดสิบแต้มเท่ากับคริสตัลหนึ่งร้อยเพชรบวกหินโบราณสามสิบนะครับผมโอ้เยอะนะผมว่าค่อนข้างเยอะและที่สำคัญที่มันพีคไปกว่านั้นก็คือในเรื่องของหนึ่งร้อยแต้มเท่ากับในเรื่องของอ่าสกอร์นะครับผมสกอร์ที่จะให้มาเปิดสีดาวตัวนี้นั่นแหละนะครับผม มาลุ้นกันทุกคนว่าวันที่สิบห้าเนี่ยใครเอ้ยผมว่า เราน่าจะ ผมว่าผมน่าจะเปิด scroll หนักพอสมควรอยู่ครับ เพราะว่าน่าจะขอ ที พี เค ว่าเอ้ยพี่สนับสนุนแพ็คผมหน่อย <laughs> จัดเต็มนะครับผมอ่าแล้วก็ในเรื่องของ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มเราจะได้ในเรื่องของ รีวิวมอนนะครับผมก็คือเอามาอัพ skill นั่นเองช่วงนี้ผมขาดรีวิวมอนด้วยนะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมส่วนในเรื่องของการอัพ skill นะครับผม มันจะอัพได้แค่ สาม ครั้งนะครับผมแต่ว่า skill แบบเนี้ยจะเป็นการอัพแบบสุ่มนะทุกคนไม่ใช่ว่าเราจะเลือก skill อัพได้นะมันจะเป็นการอัพแบบสุ่มนะครับผมอัพหนึ่งครั้งเนี่ยจะใช้ ห้าสิบ แต้มนะครับผมก็เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนั่นเองนะครับผมก็ร้านแลกแต้มนะครับร้านแลกแต้มอ่ะทีเนี้ยสมมติว่าแต้มเราเหลือทุกคนเราทำ quest เสร็จเร็วนะครับแต้มเราเหลือนะครับเราจะได้ในเรื่องของ boost อี เอ็กซ์ พี นะครับสิบสองชั่วโมงนะครับผมหนึ่งอันนะครับผมคิดตั้งตีกลมๆไปเป็นร้อยห้าสองเป็นร้อยห้าสิบนะครับผมก็คือใช้สิบแต้มแลกหนึ่งครั้งอ่ะก็คือสามสิบเม็ดนะครับเราๆใช้ประมาณห้าสิบแต้มนะครับเราจะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคิดตันนะครับผมหินหลอมแลกได้หนึ่งครั้งใช้ไปสิบห้าแต้มนะครับแล้วก็ scroll นะครับผมใช้ได้หนึ่งครั้งเราจะเลือกเราจะกดรับ scroll ไฟน้ำลมเลยใช้สามสิบแต้มนะครับผมอ่ะกิจกรรมใหม่กำลังจะมาทุกคนเตรียมตัวเก็บ scroll ไว้นะครับผมผมก็น่าจะฟาร์มแบบหนักหน่วงมากนะครับวันนี้ผมอัดเป็นวันที่ยี่สิบสองนะครับผมยี่สิบสามวันเสาร์ยี่สิบสี่น่าจะมาวันจันทร์นะครับ monster patch monster น่าจะมาราวๆวันอาทิตย์นะครับผมผมแนะนำให้ทุกคนฟาร์มไว้นะฮะตอนนี้ผมก็เริ่มจะฟาร์มแล้วนะครับทุกคน เก็บในเรื่องของ scroll ไว้ดีกว่าตอนนี้อะไรที่เราสามารถฟาร์มและเร็วที่สุดได้สมมติว่าเราฟาร์ม บี เจ ไฟ ใช่ไหมหรือเป็นหนอนสามหัวเร็วใช่ไหมแล้วก็ฟาร์มไปเลยยัดไปเลยครับไม่ต้องสนใจ mana สนใจ scroll พอนะครับผมว่าทำไมช่วงนี้ทาง Summoner War แม่งแจก scroll ยากจังเลยนะครับเพราะว่าผมฟาร์มแม่งทั้งวันตกแค่สามอันแบบบางครั้งก็แบบท้อแท้ใจนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเตรียมตัวตุน scroll ไว้ให้ดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย